มาถึงอีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมฮะไปติดตามกันนะฮะจากบิ๊กบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท The Icon Group จำกัดนะฮะวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของความช่วยเหลือสังคมและก็ชุมชนต่างๆที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตโควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านรถตรวจเชิงรุกเพื่อที่จะตรวจไวเจอไว
อืมค่ะ
ก็แก้ปัญหากันได้ไวนะครับหรือว่าการว่าจ้างเอกชนในการช่วยเหลือด้านการสวอปให้แก่ผู้ป่วยศูนย์ไตเทียมการบริจาคถุงยางชีพให้แก่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงคนต้นแบบครับ
ตอนที่เราเจอโควิดครั้งแรกของโลกนะฮะครั้งที่ระบาดแรกในประเทศไทยนะฮะผมก็เลยผลิตรถขึ้นมาครับเป็นรถที่เข้าไปหาเขาในชุมชนเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปตรวจนะครับ ก็คือการสวอปเนี่ยนะฮะโดยที่เขาอยู่กับที่อยู่กับแถวบ้านเขาไม่ต้องออกแพร่เชื้อข้างนอก
ครับ
อย่างที่ทราบกันดีว่ารถตรวจเชิงรุกเนี่ยเป็นที่ต้องการมากนะครับ เพราะตอนนี้ระบาดทั่วไปเหลือเกินนะครับ เกิดคลัสเตอร์รายวันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีรถแบบนี้กระจายไปทั่วประเทศของเราอยู่ตามจังหวัดใหญ่ๆ แล้วก็เวียนกันใช้นะครับ การตรวจเชิงรุกก็จะไว การควบคุมก็จะเร็ว
ฟอกไตอยู่ก็ให้มาตรวจทุกคน
ก็ดีอ่ะจะได้รู้ ว่าใครติดจะได้ระวัง
เจ้าหน้าที่เก่งไม่เจ็บ
ขอบคุณบอสมากๆค่ะที่เห็นความสำคัญของคนไข้ห้องไตของโรงพยาบาลจปร
รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณในความกรุณาของไอคอนกรุ๊ปในครั้งนี้ครับ
ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับถ้าเป็นอาหารแห้งเนี่ยมันก็ยังอยู่ได้หลายวันเนาะ ถ้าเป็นแบบข้าวกล่องมันก็มื้อเดียวถ้าเป็นอาหารแห้งเขาก็ยัง คือหลายๆหน่วยงานก็ช่วยกันเราก็รวบรวมให้เขาไว้หุงหากินกันเองได้ครับ
เราเห็นอะไรชุมชนแย่แล้วเราก็มันจะนิ่งดูดายก็ไม่ได้เนาะเราก็โดดลงมาช่วยถึงไม่มีหน้าที่แต่เราอยู่ในชุมชนเราก็ต้องดูแลช่วยกันดูแลเนาะ
ทุกชุมชนไม่มีรายได้อะไรเลย นะครับ มันก็ต้องอยู่กันอย่างนี้เราไม่มีเงินเดือนเราทำด้วยจิตอาสาเป็นประธานก็อยู่อย่างเงี้ย เราก็จะหาผู้ใหญ่ใจดีให้คนนู้นมีบ้างแบ่งปันกันมาในชุมชนเนาะ ก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย เรายังให้เขาดูแลตัวเองได้แต่ละครอบครัว
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ The Icon Group ที่ โอ้โหมอบให้เรา1คันเต็มๆเลยอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ขอบคุณมากที่มาช่วยพวกเรานะครับชุมชน3ชุมชนของเราเนี่ยมันอยู่ด้านใน คนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ก็รู้สึกก็ดีใจที่เขาให้ความสำคัญกับพวกเราอยู่
ขอบคุณครับบริษัท The Icon Group
ขอให้เจริญเจริญโชคดีนะโยมนะ
ได้ฟังเสียงสะท้อนจากคนที่ได้รับความช่วยเหลือนะฮะจริงๆคือปณิธานของคุณพอลเลยนะฮะวรัตพลวรัตวรกุลเนี่ยนะฮะที่คุณพอลเนี่ยบอกว่าสำเร็จแล้วให้ ได้แล้วแบ่งปันก็เลยจัดทำเป็นโครงการนี้ขึ้นมาในยามที่หันไปทางไหนก็มีแต่ความช่วยเหลือที่ทุกๆคนรอกันอยู่เลยนะฮะจากการระบาดของโควิด -19 นะครับใครที่ทำอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับ
ค่ะ